大家好สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเหล่าซือแบมอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาจีน เรียนจีนสนุกจัง by เหล่าซือแบมค่ะ ค่ะเราก็ได้เรียนคำศัพท์แล้วก็ประโยคไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกแต่งประโยคถามตอบด้วยตัวเองนะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มฝึกแต่งประโยคกันเลยค่ะ ค่ะรูปแบบประโยคของเรานะคะ ค่ะสมมุติว่านะคะ เราจะถามว่าคุณอยู่ที่ไหน เราจะเอาประธานขึ้นก่อนนั่นก็คือหนี่ที่แปลว่าคุณ แล้วก็ตามด้วยใจหนาที่แปลว่าที่ไหนนะคะ ค่ะอีกครั้งนะคะ เราจะเอาประธานขึ้นก่อนนะคะ ก็คือนีแล้วก็ตามด้วยคำว่าใจหนาที่แปลว่าที่ไหนนะคะ ประโยคนะคะก็จะแปลว่า คุณอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ เมื่อเราถามว่าหนีนะคะ เวลาเราตอบเราก็จะใช้คำว่าวอแล้วก็ตามด้วยคำว่าใจที่แปลว่าอยู่นะคะ แล้วก็สถานที่และก็การกระทำนะคะ อีกครั้งนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยประธาน ก็คือวอที่แปลว่าฉัน ตามด้วยคำว่าใจที่แปลว่าอยู่ แล้วก็ตามด้วยสถานที่ เช่น ห้องนอนวอชื่อห้องน้ำ卫生间หรือว่าห้องครัวฉูฝาง หลังจากนั้นนะคะก็จะตามด้วยการกระทำที่เราทำอยู่นะคะ เช่น看书อ่านหนังสือ喝茶ดื่มชาเป็นต้นค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะถามว่าคนนั้นทำอะไรอยู่นะคะ เราก็จะใช้ ประโยคที่ว่าจุดๆๆ在做什么จุดๆๆ在做什么จุดๆๆในที่นี้ที่ละไว้นะคะ ก็คือประธานนั่นเองค่ะ เราซื้อจะยกตัวอย่างให้นะคะ เช่นป้าป่า在做什么ป้าป่า在做什么คุ้นกันไหมคะนี่คะคือประโยคที่อยู่ในบทสนทนาที่เราได้เรียนไปแล้วนั่นเองค่ะ ก็จะแปลได้ว่า คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนเวลาเราจะตอบนะคะ เราก็จะตอบว่าป้าป่า在客厅喝茶ป้าป่า在客厅喝茶ค่ะ เวลาเราจะตอบนะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยประธานก่อนเหมือนกันค่ะ เราถามป้าป่า ประโยคคำตอบของเราก็ต้องเป็นป้าป่าที่แปลว่าพ่อนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าใจที่แปลว่าอยู่ และก็ตามด้วยสถานที่และการกระทำค่ะ ประโยคก็จะแปลได้ว่า คุณพ่อกำลังดื่มชาอยู่ที่ห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เราซื้อมีคำศัพท์ที่นักเรียนจะสามารถเอาไปแต่งประโยคได้นะคะ ก็คือประธานนะคะ วันนี้เราซื้อเอาคำศัพท์มาฝากหลายคำเลย เราไปดูกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ 你你 ที่แปลว่าคุณ 我我 ฉัน 你们你们 พวกคุณ 我们我们 พวกเรา 他们他们 พวกเขาผู้ชาย 他们他们 พวกเขาผู้หญิง หรือว่าเราจะใช้เป็นชื่อคนก็ได้นะคะ ค่ะ เหล่าซือจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่น 大龙在做什么大龙在做什么ต้าหลงกำลังทำอะไรอยู่ เหล่าซือนะคะก็จะตอบว่า 大龙在足球场踢足球大龙在足球场踢足球ต้าหลงเตะฟุตบอลอยู่ที่สนามบอลนั่นเองค่ะ ค่ะไม่ยากเลยนะคะสำหรับประโยคถามตอบในวันนี้นะคะ ค่ะก่อนที่จะจบคลิปนะคะ เหล่าซือขอฝากไว้หนึ่งเรื่องนะคะ เวลานักเรียนออกไปที่ไหนนะคะ ออกไปข้างนอก ไปทำธุระที่ไหนนะคะ อย่าลืมไต้โขเจ้านะคะ สวมแมสแล้วก็ช้างช้างซีโช ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ เข้าสู่ร่างกายค่ะสำหรับวันนี้เหล่าซือขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ